เวขณสสูตร ปริพาชกชื่อเวขณสะในพระสูตรนี้ อรรถกถากล่าวว่าเป็นอาจารย์ของสกุลุทายิปริพาชก ซึ่งไม่ได้ทราบว่าลูกศิษย์ไปแพ้พระพุทธองค์ในเรื่องวรรณะของลัทธิ ทั้งๆที่ศึกษาไว้ดีแล้ว ก็เกิดความแคลงใจ จึงออกเดินทางจากกรุงราชคฤห์ไปยังกรุงสาวัตถีระยะทาง 45 โยชน์ ไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ที่วัดเชตวัน การโต้ตอบเรื่องวรรณะ จึงตรงกับข้อความ ในจุลสกุลุทายิสูตรทุกประการ เวขณสะปริพาชกนั้นเกิดในกัจจานโคตร พระพุทธองค์จึงตรัสเรียกเขาว่ากัจจานะ เรื่อง ระหว่างกามสุขกับกามัคคสุข ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเชตวันวันหนึ่ง เวขณสะปริพาชกเข้าเฝ้าณที่ประทับ ได้ยกเรื่องวรรณะของลัทธิเป็นบทสนทนากับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ได้ทรงหักล้างคำสอนเรื่องนี้เหมือนที่ตรัสแก่สกุลุทายิปริพาชกทุกประการ เมื่อทรงอธิบายเรื่องวรรณะ ให้เวขณสะเข้าใจดีแล้ว พระพุทธองค์ก็ตรัสถึงความสุข ทรงยอมรับว่ากามคุณห้าคือรูปที่ตาเห็น เสียงที่หูได้ยิน กลิ่นที่จมูกได้ดม รสที่ลิ้นได้ลิ้ม สัมผัสที่กายได้ถูกต้อง ในฝ่ายที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่พอใจ ความสุขกายสุขใจที่เกิดขึ้นจากกามคุณทั้งห้านั้น จัดว่าเป็นกามสุข แต่มีความสุขอีกอย่างหนึ่ง ที่เป็นสุขยิ่งกว่านั้นเรียกว่า กามัคคสุขหมายถึงนิพพานสุข เวขณสะได้ฟังก็แสดงความแปลกใจทูลว่า ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน พระพุทธองค์ตรัสว่า ไม่ว่าเรื่องกามก็ดี กามสุขก็ดี กามัคคสุขก็ดี ยากที่คนในลัทธิอื่นซึ่งมีความคิดเห็นไปในทางอื่นพอใจไปในทางอื่นจะรู้ได้ นอกจากพระอรหันต์ เรื่อง มีจิตใจซื่อตรงย่อมรู้ธรรมได้ พระดำรัสที่ตรัสไปอย่างนั้น ทำให้เวขณสะโกรธ คิดจะแก้ลำให้พระพุทธองค์เสียหายบ้างจึงทูลว่า ถ้าอย่างนั้นพวกสมณพราหมณ์ที่ไม่รู้เงื่อนต้นเงื่อนปลาย หมายถึงโลกอดีตโลกอนาคต มาเที่ยวอวดอ้างว่าตนเป็นพระอรหันต์ ก็เป็นเรื่องตลกหลอกลวงไปหมด เป็นการกล่าวกระทบที่พระพุทธองค์ไม่ทรงสอนเรื่องโลกเช่นนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า สมณพราหมณ์เช่นนั้นก็สมควรแล้วที่จะถูกดูแคลน แต่เรื่องเงื่อนต้นเงื่อนปลาย เอาไว้ก่อนเถิด ขอแต่ให้คนที่รู้จักใช้ปัญญา ไม่เป็นคนโอ้อวด ไม่เป็นคนเจ้าเล่ห์ เป็นคนที่ปากกับใจตรงกัน จงมาฟังคำสอนของเราเถิด ซึ่งเมื่อเขาได้ปฏิบัติตามแล้ว ก็จะรู้เห็นด้วยตนเองในไม่ช้า การที่จะหลุดพ้นจากเครื่องจองจำแห่งอวิชชาก็เหมือนกัน ตรัสอีกว่า กัจจานะ เปรียบเหมือนเด็กอ่อนแบเบาะ เขาผูกคล้องไว้ด้วยสร้อยข้อเท้าทั้งสอง ด้วยสร้อยข้อมือทั้งสอง และด้วยสร้อยคอรวมเป็น5 แห่ง สร้อยผูกคล้องเหล่านั้นจะหลุดได้ก็ต่อเมื่อเด็กนั้นมีอินทรีย์เจริญเติบโต ทำให้เขารู้ว่าตัวเองหลุดจากการผูกคล้อง วิญญูชนก็เหมือนกัน เมื่อเป็นคนไม่โอ้อวด ไม่เจ้าเล่ห์ มีใจซื่อตรง ก็จงมาเถิด เราจักพร่ำสอน จักแสดงธรรมให้ฟัง เมื่อปฏิบัติตามคำที่เราสอนแล้ว ไม่นานก็จะรู้เองจักเห็นเอง ในว่าการที่จะหลุดพ้นด้วยดีจากพันธนาการแห่งอวิชชา ก็เป็นอย่างนั้น เวขณสปริพาชกได้ฟังธรรมในวันนั้น ก็เข้าใจแจ่มแจ้งทุกอย่าง กราบทูลชื่นชมพระธรรมเทศนาว่า ทรงอธิบายให้เห็นแง่มุมต่างๆมากมาย และในที่สุด ก็ได้ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ประกาศตนเป็นอุบาสกตั้งแต่วันนั้น จบเวขณสสูตร ปริพาชกวรรคแห่งมัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก์ จบ พระสุตตันตปิฎกเล่ม 4 เวขณสสูตร ปริพาชกชื่อเวขณสะในพระสูตรนี้ อรรถกถากล่าวว่าเป็นอาจารย์ของสกุลุทายิปริพาชก ซึ่งไม่ได้ทราบว่าลูกศิษย์ไปแพ้พระพุทธองค์ในเรื่องวรรณะของลัทธิ ทั้งๆที่ศึกษาไว้ดีแล้ว ก็เกิดความแคลงใจ จึงออกเดินทางจากกรุงราชคฤห์ไปยังกรุงสาวัตถีระยะทาง 45 โยชน์ ไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ที่วัดเชตวัน การโต้ตอบเรื่องวรรณะ จึงตรงกับข้อความในจูลสกุลุทายิสูตรทุกประการ เวขณสะปริพาชกนั้นเกิดในกัจจานโคตร พระพุทธองค์จึงตรัสเรียกเขาว่ากัจจานะ เรื่อง ระหว่างกามสุขกับกามัคคสุข ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเชตวันวันหนึ่ง เวขณสะปริพาชกเข้าเฝ้าณที่ประทับ ได้ยกเรื่องวรรณะของลัทธิเป็นบทสนทนากับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ได้ทรงหักล้างคำสอนเรื่องนี้ เหมือนที่ตรัสแก่สกุลุทายิปริพาชกทุกประการ เมื่อทรงอธิบายเรื่องวรรณะ ให้เวขณสะเข้าใจดีแล้ว พระพุทธองค์ก็ตรัสถึงความสุข ทรงยอมรับว่ากามคุณห้าคือรูปที่ตาเห็น เสียงที่หูได้ยิน กลิ่นที่จมูกได้ดม รสที่ลิ้นได้ลิ้ม สัมผัสที่กายได้ถูกต้อง ในฝ่ายที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่พอใจ ความสุขกายสุขใจที่เกิดขึ้นจากกามคุณทั้งห้านั้น จัดว่าเป็นกามสุข แต่มีความสุขอีกอย่างหนึ่ง ที่เป็นสุขยิ่งกว่านั้นเรียกว่ากามัคคสุขหมายถึงนิพพานสุข เวขณสะได้ฟังก็แสดงความแปลกใจทูลว่า ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน พระพุทธองค์ตรัสว่า ไม่ว่าเรื่องกามก็ดี กามสุขก็ดี กามัคคสุขก็ดี ยากที่คนในลัทธิอื่นซึ่งมีความคิดเห็นไปในทางอื่นพอใจไปในทางอื่นจะรู้ได้ นอกจากพระอรหันต์ เรื่อง มีจิตใจซื่อตรงย่อมรู้ธรรมได้ พระดำรัสที่ตรัสไปอย่างนั้น ทำให้เวขณสะโกรธ คิดจะแก้ลำให้พระพุทธองค์เสียหายบ้างจึงทูลว่า ถ้าอย่างนั้น พวกสมณพราหมณ์ที่ไม่รู้เงื่อนต้นเงื่อนปลาย หมายถึงโลกอดีตโลกอนาคต มาเที่ยวอวดอ้างว่าตนเป็นพระอรหันต์ ก็เป็นเรื่องตลกหลอกลวงไปหมด เป็นการกล่าวกระทบที่พระพุทธองค์ไม่ทรงสอนเรื่องโลกเช่นนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า สมณพราหมณ์เช่นนั้นก็สมควรแล้วที่จะถูกดูแคลน แต่เรื่องเงื่อนต้นเงื่อนปลาย เอาไว้ก่อนเถิด ขอแต่ให้คนที่รู้จักใช้ปัญญา ไม่เป็นคนโอ้อวด ไม่เป็นคนเจ้าเล่ห์ เป็นคนที่ปากกับใจตรงกัน จงมาฟังคำสอนของเราเถิด ซึ่งเมื่อเขาได้ปฏิบัติตามแล้ว ก็จะรู้เห็นด้วยตนเองในไม่ช้า การที่จะหลุดพ้นจากเครื่องจองจำแห่งอวิชชาก็เหมือนกัน ตรัสอีกว่า กัจจานะ เปรียบเหมือนเด็กอ่อนแบเบาะ เขาผูกคล้องไว้ด้วยสร้อยข้อเท้าทั้งสอง ด้วยสร้อยข้อมือทั้งสอง และด้วยสร้อยคอรวมเป็น5แห่ง สร้อยผูกคล้องเหล่านั้นจะหลุดได้ก็ต่อเมื่อเด็กนั้นมีอินทรีย์เจริญเติบโต ทำให้เขารู้ว่าตัวเองหลุดจากการผูกคล้อง วิญญูชนก็เหมือนกัน เมื่อเป็นคนไม่โอ้อวด ไม่เจ้าเล่ห์ มีใจซื่อตรง ก็จงมาเถิด เราจักพร่ำสอน จักแสดงธรรมให้ฟัง เมื่อปฏิบัติตามคำที่เราสอนแล้ว ไม่นานก็จักรู้เอง จักเห็นเอง ในว่าการที่จะหลุดพ้นด้วยดีจากพันธนาการแห่งอวิชชา ก็เป็นอย่างนั้น เวขณสปริพาชกได้ฟังธรรมในวันนั้น ก็เข้าใจแจ่มแจ้งทุกอย่าง กราบทูลชื่นชมพระธรรมเทศนาว่า ทรงอธิบายให้เห็นแง่มุมต่างๆมากมาย และในที่สุด ก็ได้ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ประกาศตนเป็นอุบาสกตั้งแต่วันนั้น จบเวขณสสูตร ปริพาชกวรรคแห่งมัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก์ จบ พระสุตตันตปิฎกเล่ม4